เมื่อมีขยะมาเราลากไปเลยแล้วปล่อยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าขยะนั้นก็จะหายไปนะครับ
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาต่อยอดนะครับเกมเก็บขยะด้วยโปรแกรม Construct ทู นะครับหลังจากที่ได้ทำคลิปสอน เรื่องการสร้างเกมเก็บขยะแล้วนะครับก็มีสมาชิกนะครับ ได้มาคอมเมนต์นะครับว่าอยากทราบวิธีการหยุดเกมการรวมคะแนนทำยังไงครับหยุดขยะทำยังไง ยังไม่รู้วิธีการชนะเลยครับอาจารย์ช่วยอธิบายหรือว่าทำคลิป part สองให้หน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยจะต้องมานะครับ ทำคลิปนี้ให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยนะครับ โดยนะครับเราก็จะทำการ เปิดนะครับงานเก่าของเราขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาเติมเต็มอย่างไรบ้างนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับเรามีสอง layer นะครับก็คือ layer background นะครับ ในที่นี้จะเปลี่ยนภาพที่มันมีตัวเลขเอาออกนะครับเพื่อไม่ให้มันลายตานะครับก็จะไปเอาภาพที่ เป็น background ธรรมดานะครับ ที่ไม่มีตัวเลข รกสายตาแล้วนะครับเพราะแต่ก่อนใช้สำหรับการอธิบายประกอบเฉยๆนะครับ ทีนี้เราจะต้องสร้าง layer เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง layer นะครับกดบวกขึ้นมานะครับ layer นี้เราจะทำเป็น layer GameOver นั่นเองนะครับ จากนั้นก็คลิกที่ดินสอนะครับ ตั้งชื่อว่า Pop up เราจะใช้เป็น Game Over นะครับ layer นี้ จากนั้นนะครับให้คลิกเมาส์ขวา Insert New Object ขึ้นมา เลือกเป็น Sprite นะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะให้เป็นสีดำก็ตั้งชื่อว่า Color กดปุ่ม Insert นะครับคลิกลงไป แล้วก็ใช้ถังสีเลือกเป็นสีดำนะครับเอามาเทลงไป แล้วก็ปิดนะครับ จากนั้นเราก็ทำการขยายนะครับกรอบสีดำนี้นะครับ ให้มันพอดีหรือว่าล้น layout ออกไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ มันมืดมากเราก็ทำการลดค่า opacity ของมันครับตอนนี้เป็นเลขหนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเอาเหลือสักหกสิบห้าก็แล้วกันครับโอเคครับให้มันมืดลง จากนั้นนะครับเราก็จะสร้างนะครับ Object ขึ้นมาใน layer นี้ด้วยนะครับก็คือคลิกขวา Insert New Object Sprite นะครับ ในที่นี้จะ ตั้งมันชื่อว่า Panel นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ คลิกลงไปแล้วก็ไปโหลดแผงพื้นหลังที่เราจะทำเป็น ภาพ ให้รู้ว่านี่คือ GameOver แล้วนะครับ มาวางไว้กลางๆนะครับ อาจจะใช้ Snap to Grid ช่วยนะครับ จะได้ลงตัวง่ายๆนะครับ ทีนี้ในแผงนี้นะครับเราก็ insert new object ขึ้นมาอีกนะ sprite ตั้งชื่อว่า ภาพ Game Over นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็ไปโหลดภาพเข้ามานะครับ Game Over เอาเข้ามา จากนั้นก็จะมีปุ่มนะครับ คลิกขวา insert new object นะครับ sprite สร้างปุ่มขึ้นมานะครับ bt restart นะครับ ให้มีปุ่มสำหรับ กด เล่นใหม่ได้นั่นเองนะครับก็ไปเอาปุ่มมา restart โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเอา text นะครับ เราจะสร้าง text ขึ้นมาเพื่อจะโชว์สกอร์นะครับว่า ได้สกอร์เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้การ Copy นะครับสกอร์ที่มีอยู่แล้วนะครับในที่นี้จะ ปิดตาตรงนี้ก่อนนะครับ คลิก Control แช่ไว้ คลิกนะครับ คลิกทั้งสองตัวเลย คลิกขวา Copy นะครับ Copy Text มาเลย จากนั้นเราก็เปิดตาขึ้นมาตรงนี้นะครับ บน layer นี้ เราก็ Ctrl V ครับหรือว่าคลิกขวา Paste แล้วก็คลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้ text ขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ เอามาทำเป็นสรุปนะครับว่า wrong ได้กี่คะแนนนะครับ correct ได้กี่คะแนนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปรับระยะห่างเล็กน้อยโอเคนะครับ ทีนี้เมื่อเราเตรียมตัวนี้เสร็จนะครับ เราก็ ยกเลิกนะครับเครื่องหมายถูกตัวนี้ออกก่อนนะครับเป็นการซ่อน ไว้ก่อนนะครับ และเราก็จะมาจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการจับเวลานะครับ เงื่อนไขในการจบเกมก็จะมีอยู่สองอย่าง คือ หมดเวลากับได้คะแนนตามที่เรากำหนดนะครับ เราจะใช้เงื่อนไขก็ได้นะครับ เราจะใช้เงื่อนไขไหนก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะสร้างเทคสำหรับโชว์เวลาขึ้นมานะครับ ก็จะเลือก เทคที่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการโคลนนิ่งเลย คลิกขวา Clone Object Type นะครับ สังเกตว่าจะไม่ใช้การ Copy นะครับ ถ้า Copy มันก็คือตัวเดียวกันนะครับ ถ้า Clone Object ก็คือมันเป็น text ตัวใหม่ขึ้นมานะครับ แต่ได้รูปแบบอะไรเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้นะครับ เราก็จะเอาไว้ที่ layer เกมนะครับ จะได้มองเห็นนะครับ เอาไว้ที่ layer เกม ทีนี้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เป็น text correct สองเนี่ย เป็น text time เมื่อโอเคนะครับ ตั้งชื่อว่าตัวนี้เราจะใช้ในการแสดงเวลานั่นเองนะครับ สีอาจจะให้แตกต่างก็ได้นะครับ เป็นจากสีเขียวเป็นสีน้ำเงินโอเคนะครับ และเวลาตรงนี้นะครับ มันขึ้นชื่อว่า text นะครับอ่าโชว์ข้อความว่า text ไม่เป็นไรนะครับ ประกอบการอธิบายเอาไว้กลางๆเท่านี้ก็ได้ อ่านี่คือตัวโชว์เวลานะครับ ทีนี้เมื่อหมดเวลานะครับ เมื่อหมดเวลาเราก็จะให้มีการคลิกปุ่ม restart นะครับ เพราะฉะนั้นการคลิกเราจะใช้เมาส์หรือใช้ทัชก็เราจะต้องสร้างหรือว่าเพิ่ม Object เข้ามาก่อนนะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวา insert new object นะครับ มีปุ่มแล้วก็จะต้องมีตัวไปคลิกหรือตัวไปกดนั่นเองนะครับในที่นี้จะใช้ touch นะครับ touch เข้ามาเรียบร้อยในโปรเจกต์ของเรานะครับ เมื่อเราเตรียมการหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะไปจัดการที่ Event Sheet กันนะครับ บรรทัดที่ ห้า เลยต่อเลยนะครับ เราก็ add event ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาที่นะครับ System ไปที่ on start of layout นะครับ เมื่อเปิด start layout ขึ้นมาเราจะทำอะไรก่อนนะครับ แน่นอนนะครับ เรามี layer ตัวนี้โชว์อยู่นะครับ Game over เราจะต้องทำการซ่อนมันไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ add action system แล้วนะครับ มาที่นะครับตรงนี้นะครับ set layer visible ตรงนี้ครับเราคลิกเข้าไป แล้วก็ระบุชื่อ layer นะครับ ก็คือ layer ลำดับที่ สอง ตรงนี้นะครับ หมายเลขตรงนี้แล้วก็พิมพ์เลขสองลงไป visibility แปลว่าความสามารถในการมองเห็น visible แปลว่ามองเห็น invisible ก็คือไม่เห็นก็คือซ่อนไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็เลือกเป็น invisible คลิกที่ Done เมื่อเปิดขึ้นมาให้ซ่อนไว้ก่อน จากนั้นเราก็มากำหนดนะครับ เวลาว่าเราจะใช้เวลาในการเล่นเท่าไหร่นะครับ โดยการคลิกเมาส์ขวาที่ว่างก่อนนะครับ เลือก add global variable ตั้งชื่อตัวแปรว่า timer เวลาเป็นแบบตัวเลข initial value ค่าเริ่มต้นของเวลาเราจะจับเวลาเท่าไหร่นะครับในที่นี้ผมจะจับเวลาสัก สิบห้า วินาทีนะครับ เพื่อประกอบการอธิบายให้เร็วๆนะครับ ก็เอาสัก สิบห้า กดปุ่มโอเคนะครับตอนนี้เรามีตัวแปร timer เรียบร้อยนะครับ สิบห้า วินาทีนะครับในการเล่นเกมนี้ จากนั้นเราก็จะมานะครับจับเวลาหรือว่ากำหนดเวลานะครับ มาที่ add event นะครับ ไปที่ system แล้วก็เลื่อนไปล่างสุดเลยนะครับ ก็จะมีคำว่า every x second นะครับค่า x ก็คือค่าตัวแปรที่เราต้องการนะครับ ในที่นี้ก็คือทุกๆหนึ่งวินาทีนะครับ done โอเคนะครับ ทุกๆหนึ่งวินาทีให้ทำอะไรนะครับ เราก็คลิกขวาขึ้นมา เลือก add แปลว่าเพิ่มนะครับ แล้วก็เลือก sub event ไปตรวจสอบเงื่อนไขย่อยก่อนนะครับ คลิก add sub event ขึ้นมา แล้วไปที่ system อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด next อ่าไปตรวจสอบตัวแปรนะครับอ่า compare variable หรือ double click เอาเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ จากนั้นเลือกตัวแปร timer อ่า comparison นะครับ ก็คือการเปรียบเทียบ greater than นะครับ ถ้าตัวแปรมันมีค่ามากกว่าศูนย์ก็คือเราตั้งไว้ สิบห้าใช่ไหมครับอ่ามันก็มากกว่าศูนย์ done ถ้ามันมากกว่าศูนย์ให้ทำอะไรนะครับ เราก็คลิกที่ add action ครับเลือก system นะครับ แล้วก็กด next ทำการลดค่าตัวแปรลงทีละหนึ่งนะครับ สิบห้า ก็จะเหลือ สิบสี่ สิบสาม สิบสอง อย่างเงี้ยนะครับ subtract แปลว่าลบนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ให้ subtract ตัวแปรอะไรนะเราก็มาเลือกนะครับว่าให้ subtract ลบค่าตัวแปร timer ทีละเท่าไหร่ทีละหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ done ถ้ามันเกินศูนย์ก็ลบไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามันเท่ากับศูนย์แล้ว เพราะว่ามันเกินมันก็ลดลงมาเรื่อยๆ พอเป็นศูนย์ให้ทำอะไรนะครับ ตรงนี้เราอาจจะใช้ตัววิธีการเปรียบเทียบที่เราเรียกว่า if else นะครับ วิธีการทำ else ทำยังไงนะครับ ก็คลิกตรงนี้แล้วก็คลิกขวาขึ้นมา แล้วก็เลือก add นะครับ จะมีคำว่า else อยู่ข้างล่างสุดตรงนี้นะครับ เราคลิกก็เลยนะครับถ้าไม่เข้าเงื่อนไขด้านบนก็แสดงว่าเวลาหมด เวลาหมดเราให้ทำอะไรนะครับ เราก็ add action เลยนะครับ เราก็เลือก system นะครับ ให้โชว์นะครับ เราจะให้โชว์ game over ขึ้นมานะครับ แล้วก็ set layer visible เลยนะครับ layer ไหนก็คือ layer pop up ที่เราทำนะครับ เราก็พิมพ์เลขสองลงไปให้โชว์ก็คือ visible done นะครับ เมื่อโชว์ game over นะครับ เสร็จแล้วขยะนะครับ ก็ยังทำงานอยู่นะครับทุกๆสองวินาทีจะมีขยะนะครับ หล่นลงมาอยู่ตลอดเวลานะครับ เราต้องหยุดไม่ให้ขยะมันร่วงอีกนะครับ ก็คือ add action เข้าไป system นะฮะเลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ จะมีคำว่า set time scale เป็นการหยุดเวลานั่นเองครับดับเบิลคลิกที่ set time scale ถ้าเป็นหนึ่งก็คือให้เวลามันทำงาน ถ้าใส่เลขศูนย์นะครับพิมพ์เลขศูนย์ลงไป แปลว่าหยุดการผลิตขยะออกมานั่นเองนะครับ done เมื่อหยุดการผลิตเวลาเรียบร้อยนะครับทุกอย่างแต่นะครับ ไอเทมผัก กระป๋องอะไรต่างๆครับมันยังลากได้อยู่เราต้องหยุดพวกนี้ให้ลากต่อไม่ได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เพิ่มคำสั่งที่สามเข้าไปครับ add action นะครับแล้วก็เลือก item next นะครับ แล้วมาที่ set enable ของมันเพราะว่าตัวนี้มันจะมี behavior เป็น drag and drop ก็คือลากได้นะครับแล้วก็ next เลือกให้เป็น disable ก็คือลากขยะต่อไม่ได้นะครับมันก็ค้างเติ่งนั่นแหละนะครับอ่าด้านโอเคนะครับ เมื่อหมดเวลาแล้วให้ทุกอย่างหยุดนิ่งทีนี้ ถ้านะครับ มันก็จะมีโชว์ปุ่มขึ้นมาอ่าโอเคเราลองลองรันดูก่อนนะครับจะได้เห็นภาพนะครับ เมื่อหมดเวลาแล้วก็จะโชว์ปุ่ม restart นะครับ พอมีปุ่ม restart แล้วนะครับเวลาเราไปแตะที่ปุ่ม restart เพื่อเล่นเกมใหม่นะครับทุกอย่างก็ต้อง reset ใหม่หมดนั่นเองนะครับเรามาดูกันนะฮะ อ่ากระป๋องลากได้เปล่าลากได้นะครับ อ่าลากผิดลากถูกอ่าอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ทำไมนะครับ เวลายังไม่ขึ้นอ่าเพราะว่าเรายังไม่สั่งให้ตัวนี้โชว์เวลานั่นเองครับอ่าตอนนี้หมดเวลานะครับก็จะโชว์คะแนนนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับอ่าเรายังไม่ได้สั่งว่าถ้ากดปุ่มนี้ให้เป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับเรามาทำต่อนะครับ วิธีการโชว์เวลานะครับ โชว์คะแนนอยู่ตลอดเวลาทำอย่างไรนะครับเราก็ add event ขึ้นมาเลย ไปที่ system นะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ every tick นะครับ every tick จะเป็นการอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับเราก็ add action เลยนะครับ อัปเดตอะไรบ้างอ่าเราก็บอกว่า text timer นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปที่ text timer แล้วก็เลือก set text นะครับ การที่นะครับให้ text โชว์ค่าตัวแปรนั้นเราจะต้องเลือก set text เสมอนะครับ แล้วเราก็ลบตัวนี้ออกนะครับพิมพ์ตัว t ลงไปนะครับ ti ลงไปเราจะเห็นนะครับ ตัวแปรที่เป็น global variable นะครับลูกโลกสีเขียวเท่านั้นนะครับเราต้องการเอาตัวแปรมาแสดงที่ text นะครับก็เลือกตัวนี้เลยดับเบิลคลิกเข้าไป done นะครับ อะไรที่เราต้องการแสดงตลอดเวลาอีก add action text correct อย่างนี้นะครับ set text ตัวแปร ที่เราจะแสดงนะครับก็คือ correct ใช่ไหมครับ ชื่อตัวแปร correct ใช่ไหม ตั้งชื่อว่าอะไร score อ๋อตั้งชื่อว่า score correct นะครับ ดับเบิลคลิกที่ score correct done ต่อไป wrong เหมือนกันนะครับ add action ขึ้นมา text wrong เลือก set text ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็พิมพ์ score wrong อ่าเห็นแล้วลูกโลกสีเขียว ดับเบิลคลิกเข้าไป done นะครับคำสั่งแบบนี้จะเป็นการโชว์หรือว่าอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวกับสกอร์ผิดแล้วก็สกอร์ถูกอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับ ทีนี้เมื่อโชว์ทั้งหมดแล้วนะครับ พอกดปุ่ม restart นะครับ เราจะให้เริ่มเล่นใหม่ เราจะทำอย่างไรนะครับ add event ขึ้นมา มาเลือกที่ touch นะครับ แล้วก็ next นะครับ แล้วมาที่ on touch object อ่าดับเบิลคลิกเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ click to shoot นะครับ แล้วก็มาเลือกปุ่ม restart ครับ เมื่อไป touch ที่ปุ่ม restart กดปุ่มโอเค done ให้ทำอะไรนะครับ เราก็จะต้องทำไงครับ ก็ทำตัวนี้เลยนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ ก็คือให้ system set layer visible นะครับ layer สองนะครับ ก็คือตัวที่โชว์ว่า game over เนี่ย กลับไปซ่อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ invisible done จากนั้น add action นะครับ เวลาของเรานั้นถูกหยุดไว้นะครับ เราก็จะต้องให้มันเลิกหยุดเวลานะครับ ก็มาที่ system นะครับ ไปที่ set time scale นะครับ next นะครับ การคลิกที่คำสั่งแล้วก็มา next เนี่ย มีค่าเท่ากับ double click เอาเลยก็ได้นะครับ เพื่อความรวดเร็ว double click อย่างนี้เลยนะครับ set time scale ให้กลับมาเป็น หนึ่ง เหมือนเดิมครับ เพื่อให้มันเริ่มนับเวลาใหม่เหมือนเดิมนะครับ done จากนั้นนะครับ ตัวแปรนะครับ ตัวแปร timer เนี่ยสำคัญมากนะครับ ส่วนใหญ่จะลืมกันนะครับ ก็คือ เราจะต้องมาเซตเวลาให้มันนับค่านี้ทุกครั้งเวลาเรา restart ขึ้นมาใหม่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเราก็ add action ขึ้นมาครับ system นะครับ set value นะครับอ่าดับเบิลคลิกเข้าไป เลือกตัวแปร timer นะครับอ่าเราตั้งไว้เท่าไหร่ เราตั้งไว้ สิบห้า ก็ต้องให้มันเริ่มที่ สิบห้า ใหม่อีกครั้งหนึ่ง done นะครับ จากนั้น add action อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือก system ทำการ restart layout นะครับ restart layout แปลว่าให้เริ่มเหมือนกับที่เราเริ่มเข้ามาใหม่ทุกอย่างเลย มันก็จะเริ่มเล่นได้เหมือนเดิม อ่ะโค้ดก็มีแค่นี้นะครับในการทำโค้ดอัปเดตเพิ่มเติมจากเดิมนะครับ ก็จะมีทั้งหมดเป็น สิบ บรรทัดนะฮะเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบกันดูนะครับว่าโค้ดของเราทำงานอย่างไรถูกต้องหรือไม่นะครับอ่าโชว์แล้วครับ สิบสี่ สิบสาม นะครับอ่าทีนี้เราก็ลองลากดูได้คะแนนไหมอ่าลากผิดอ่าตอนนี้ถูกอ่ายังไม่ถูกอีกอ่า อ่าได้ถูกต้องหนึ่งอ่าผัก ลากผักลงไปนะครับเวลาลดลงไปเรื่อยๆนะครับขยะ ได้สามอ่าก็จะโชว์คะแนนเห็นไหมครับ อ่าคุณลากถูกสามคุณลากผิดสองนะครับก็จะสรุปคะแนนให้มานะครับแล้วก็ขึ้น GameOver แบบนี้นะครับ สังเกตทีนี้เราพยายามจะลากตรงนี้ครับตอนนี้ลากไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกสั่งเป็น disable ไม่ให้ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเราแตะที่ปุ่มนี้นะครับมันจะต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างนะครับเป็นปุ่ม restart นะครับเราคลิกหนึ่งครั้งอ่าเรียบร้อยครับก็มานับสิบห้านะครับอ่ามีตัวหนึ่งที่ยังค้างอยู่นะครับก็คือตัวคะแนนนะครับตัวคะแนน ถ้าเราจะ reset ให้นับใหม่นะครับทั้งสามและสองเนี้ยเราจะต้องมาเพิ่มคำสั่ง อะไรบ้างนะครับโอเคนะครับ พอ restart ใหม่ในเมื่อ timer นะครับ นะครับมีค่าเท่ากับสิบห้าเพราะฉะนั้นเราก็ add action ขึ้นมา system set value คลิกที่ set value score correct เป็นศูนย์ done add action อีก system นะครับ set value score wrong มีค่าเท่ากับศูนย์ done อ่าก็คือทุกอย่างนะครับเป็นการเซตค่าเริ่มต้นให้กับตัวแปรแบบนี้เลยนะครับ อ่าเรามา test อีกครั้งหนึ่งนะครับ เปิดขึ้นมาเป็นสิบห้านะครับอ่าลอง ลากไปดูถูกไหมอ่าไม่ถูกอันนี้เป็นพิษอ่าได้หนึ่งคะแนนอันนี้เป็นผักขยะเปียกได้สองคะแนนอ่าตัวนี้ไม่ใช่อ่าลองผิดลองถูกอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ อ่าพอจบนะครับพอจบแล้วนะครับ ก็จะสรุปคะแนน correct แล้วก็ wrong จากนั้น restart อ่านับเป็นศูนย์ใหม่แล้วก็เวลาก็เริ่มจับครับโอเคนะครับ นี่คือนะครับคำสั่งการทำให้จบเกมหรือเงื่อนไขในการจบเกมนะครับแล้วก็ไม่ให้มีขยะนะครับ ออกมาเรื่อยๆอีกนะครับไปลองฝึกทำกันดูนะครับถ้าติดปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้เรื่อยๆไม่มีปัญหานะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ